สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีทางช่อง มื้อนี้แม่ครัวได้เดินทางมาบ้านพ่อทีเด้อค่ะ ตอนค่ำๆ จักหน่อย แดดร่มลมตก อากาศหนาวเนาะค่ะพี่น้อง อากาศหนาวมาก บ้านพ่อทีเพิ่นปลูกเคียงครัวดีดีเด้อพี่น้อง จักบักพริก บักเขือ บักแตง มีเบิด บ้านพ่อที บ้านบ่อึดบ่อยาก บ้านพ่อที ฉายาเพิ่นว่าจังใด พ่อทีเลขเด็ด ว่าซั่น เอา แม่ครัวได้มาตามคลิปแรกเด้อค่ะนี่ คลิปแรกของแม่ครัวเด้อค่ะนี่ คลิปแรกของแม่ครัว เอาสิพาไปคุยนำกัน ห่วย คือเขาคักเขาแน่แท้ คือท่านละบัดดีอยู่ คือเขาแล้วเลข โพดแท้
เลขเขาสอง
เอาพ่อทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันท่านน่ะฮอดท่านละบัดดีอยู่หยังเลขคือเขาทั้งเลข 161 ทั้ง 97 คักแท้
เลขเขาทั้งหมดทั้งล่าง
เออ เที่ยววันไหนเขาทั้งบนทั้งล่าง เที่ยวพ่อมากกับพ่ออัน พ่อแอด
พ่อแต้ม
พ่อแต้มก็พ่อแอดบัง
พ่อ 98
เออ เอา 98 บุญออกที่ซีน
โอ้ โอ้ งวด 98 ก็เข้าดิ
เข้าแล้วครับ
โอ้ บ่แม่น 98 89
เออ 89 มันเข้านำกัน
มานำกัน
เออ มานำกัน ระวังที่มานำกันกับเฮาจับคู่บ่ถืกเนี่ย งวดนั้นจับคู่บ่ถืก
ป๊าด มันแม่นคักเลย
นี่ที่งวดที่ 11 นี่
ฮะ
งวดที่ 11 นี่
กะทันสิว่าพ่อทีเลขเด็ดบ่
งวดที่ 11
เข้า
แต่ว่า
นับ จื่อได้อยู่บ่ว่างวดที่ 11 เดี๋ยวนี้
จื่อได้ ไล่หลังขึ้นถืกเบิด
ปานนั้นบ่
ครับ
เบ้อ คือแม่นคักแท้วะ
ไม่ล่างก็บน
เออ ไม่ล่างก็บน มาแน่นอน
มาแน่นอน
เด้อ
เดี๋ยวนี้นี่ มาแล้ว
เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
สูตรคำนวณ
คำนวณแล้วเรียบร้อย
คำนวณเองเลย
เองเลย
เลขออกปั๊บเฮ็ดปั๊บ
ครับ
บ่ต้องรอไผ
บ่ต้องรอไผ
นี่แหละของแท้ บ่ต้องเลียนแบบไผเลย
บ่ต้องรอไผ เอาสมุด
บ่ต้องเลียนแบบไผเลย
เอาสมุดมาเลย
เอาสมุดมาเลย
เออ เดี๋ยวแต่ว่าเขียนบ่ได้แต่วัดป่วยมานี่แม่แม่เฮาเขียนเอง
โอ้ย เออ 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 เดี๋ยวสิเขียน เดี๋ยวเพิ่มเนาะ ให้เขียนวันที่ก่อนนะ
วันที่ 1 กุมภาพันธ์
เออ เดี๋ยว โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดเอง ส่งเอง
เออ ส่งเอง
บ่ต้องรอไผ
บ่ต้องรอไผ
แล้วก็เฮ็ดเองซื้อเองพร้อม
เออ ซื้อเอง ตีแต่มันกลับจับคู่บ่ถืกคู่หนักจักเที่ย ถืกแต่เบา
ตะกี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เลขเด็ดโพด
เลขติด เนาะ เลขวินนี่เขา
ตะกี้ ตะกี้ถืกดีว่าซั่นเนาะเฮาเนาะ
ถืกดี ถืกตลอด
เทื่อละ 400,000 500,000 เออ เฮกันว่าซั่น แม่ป้าสีเจ้าได้ส่ำใด มาหาข่อยแน่
เออ
ตะกี้เนาะ
ช่วงนี้อ่อนการซื้อลง
อ่อนการซื้อลงเพราะว่า
ครับ
คอยแม่ครัวกับรุดคือกันเด้พ่อ
มันย้อนมันจับคู่บ่ถืก ถืกแต่ตัวได้ทึนก็สิได้อ่อนลง
แม่น พ่อทีเลขเด็ดแม่นบ่
กำไรกันน้อยๆ ครับ
อีกเสียงมาซื้อของ
มางวดนี้ก็มา 6 7 8
เดี๋ยว อย่าเพิ่มหวย เขียนอยู่
บ่
เขียนอยู่ อย่าเพิ่ม เลขเด็ด เขียนบ่ทันแล้ว ใจเย็นๆ พี่น้องเอฟซีรออยู่แล้วล่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็น
ตัวเนาะ ก็อย่า
เพราะว่าใกล้มื้อแล้วเด้ ใกล้มื้อแล้วเด้พ่อที ใกล้แล้ว
ใกล้ มื้อวันพฤหัสสิก็ออก
แม่นแล้ว รัฐบาลไทยใกล้จะแตกแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวใจเย็นๆ พี่น้อง พ่อทีเลขเด็ดเนาะ บาดนี้เป็นเลขติดคือว่า
ติดล่างบนครับ
เลขติด เลขติด เลขวินเนาะ
เป็นเลขติด เลขวิน เด่น เอาเป็นเด่นได้บ่เหรอ
เด่น
เอาไปเขียนเลขติดนะ
มันสิมีเด่นของมันอยู่
แม่นๆ เดี๋ยวเฮาเขียนเลขติดเฮาเขียนเลขติดซะก่อนเนาะ
คำนวณออกมา แต่ว่าสิเด่นถืกบ่เท่านั้นน่ะ ถ้ามันถืกก็โอเคเฮา
ตัวใดพ่อใหญ่เลขติด
6 7 8 9 สี่ตัวตลอด
7 8
ถ้าบ่มีสี่ตัวนี้อย่าซื้อ
นั่น
ถ้ามีสี่ตัวนี่จะคืดติ
อย่าคิดว่าสิได้กิน
คันบ่มี 6 7 8 9 นี่
ครับ
บ่ต้องซื้อ
บ่ต้องซื้อ บ่ต้องไปซื้อเสียเงิน
บ่ต้องไปเล่น
เออ
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี พี่น้องบ้านเฮา
บ่ได้ลบหลู่ดอกไว้ แต่ว่าถ้าบ่มีเลขสี่ตัวนี่บ่ได้กิน
พี่น้องบ้านเฮาฟังเอาค่ะ ฟังเอา
บ่ได้ลบหลู่ทุกอาจารย์
เออ ทุกอาจารย์
ทุกสำนักเนาะ
ทุกสำนัก ทุกอาจารย์
ก็บ่ได้ว่ากัน
มาใกล้ๆ กัน
ก็สูตรไผสูตรมัน
พ่อทีมาใกล้ๆ กัน
ใกล้กัน
แม่น สูตรไผสูตรมันก็จริง มาใกล้เคียง
เออ ใกล้เคียงกัน
เออ
งวดนี้
เอา
พ่อทีประกบคู่
โอ้ ประกบคู่ให้พร้อมบ่
เออ ประกบคู่สองตัวเด็ดนะ
วินอยู่ในสี่ตัวนี่บ่พ่อที
สี่ตัวนั่นน่ะ
เอา ภายใน 6 7 8 9 นี่
ครับ
เอา พ่อทีจับคู่
จับได้ 74 ตัวหนึ่ง
74 ลา
บนล่าง
ครับ
74 นะ เออ บาดนี้ก็ 85 บนล่างคือกัน สองตัวเท่านี้ สองหาง
เอ้า นี่ฮะนี่
นี่เท่านี้ จับ ที่จับมาเด็ดวันต่อ
กลับบ่บัดนี้
กลับ
ก็กลับได้ครับ
กลับตัว
เออ กลับตัวครับ หมุนกลับตัวก็ได้
หมุนกลับตัวเนาะ
เห็นบ่อัน งวดว่าไง มันออกมันไปนำกันนะ ถ้าไปนำกัน
อยู่ใน
ก็บ่แน่
อันอยู่ในสี่ตัวนี่ก็มานำกันได้บ่
ได้ครับ
ได้แม่นบ่
ได้ คืองวดบางไหนมันมา 7 กับ 9 มันมา
โอ้ เอา 7 กับ 9
พ่อทีบ่จับภายในสี่ตัวนี่บ่
จับครับ จับใส่ตัวมากตัวใด ท่านก็จับใส่เอาเลย
โอ้ ให้เอฟซีเพิ่นจับเอาเองเลย
จับเองเลยครับ
แต่ว่าตัวเด็ดๆ คือพ่อทีนี่คือจับ 74 กับ 85
ครับ
โอ้ เพิ่นจับให้แค่สองคู่
เออ
แค่สองคู่สอง
จับให้แค่สอง
สองคู่สองหางนี่
เออ บนล่าง
กลับตัว
บนล่าง
เว้าง่ายๆ คือเพิ่นจับ เพิ่นเอาแต่ 7 กับ 8 เหลืออยู่ 6 กับ 9
6 กับ 9
พี่น้องได้เลขดีมาก เอามาใส่ 6 กับ 9 ได้
ครับ
แม่น
แม่นตัว
โอ้
มีเลขดี มีหลักหน่วยจังซี่ ส่วนมากของผมมันจะเป็นหลักสิบนะครับ
นั่น ของเพิ่นได้เป็นหลักสิบ
เอาติ
เออ เลขหลักสิบที่สี่ตัวนี่
พ่อ
ใครเป็นหลักหน่วย
พ่อเพิ่นจับให้แต่ 7 กับ 8
เออ
6 กับ 9 นี่ เอฟซีหามาใส่เลย
4 กับ 85 เท่านั้น
โอ้
จับให้
โอ้
บาดนี้หลังจากนั้นหมู่เจ้าก็ว่าเด็ดตัวใดก็มาจับใส่เลข
ระหว่าง 6 กับ 9 หมู่เจ้ามักตัวใดเอามาใส่เอง
เออ เอามาใส่เอง
แต่ว่า 7 กับ 8 ข่อยจับให้แล้ว เป็นได้แค่สองตัว
ครับ เป็นได้
ปาด เด็ดคักแท้พ่อใหญ่
บ่เด็ดจังใด อันงวดที่แล้วพ่อแต้มก็มา
เออ
บ่
เลขเพิ่นมานำกัน
จับบัดนี้ จับได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่
ตั้งขึ้น
โอ้ย ให้จับให้พร้อมเนาะ
จับเนาะ
แม่นเนาะ อันจังซี่ล่ะพี่น้อง
อ่ะ พี่น้องเดียวกัน มันต้องเฮ็ดจังซี่เด้อ เออ เอา พี่น้องเอฟซีทางช่อง เอา แคปหน้าจอเด้อค่ะ
ครับ
เข้าจักงวดเกาะ
นี่งวดที่ 11 ครับ
งวดที่ 11 แล้ว
ปาด ไกลๆ เฮาก็บ่มาเอาเนาะ
พี่น้องฟังเอา
20 งวดขึ้นไป มันจะค่อย
จังหลุด จังหลุด
เออ จะค่อยหลุด ถ้ามันหลุดแล้วก็รอฟังงวดหนึ่ง งวดสองมาก็ใส่เลย
แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้บ่ทันหลุด
บ่ทันหลุดจักเทื่อ
แต่พัดปีใหม่มานี่ หัวแต่เข้าสองงวด
เออ บ่แม่น ปีใหม่มานี่
แม่นอยู่บ่
แม่นแล้วเนาะ 67
เออ ก็วันที่ 31 เนี่ย
วันที่ 31 ก็เข้า
เออ วันที่ 30 กับวันที่ 17
เนี่ย
เออ วันที่ 30 กับวันที่ 17 สองงวดแล้ว
เนี่ย 17 นั่นเข้า 61 กับ 79 เนี่ย
นั่นนี่
สองงวดแล้ว
บ่ทันได้หลุดง่าย
บ่หลุด บ่หลุดง่าย
บ่หลุดง่าย
20 งวดขึ้นไปครับ
เอา เอฟซี ฟังเอาเด้อค่ะ เอฟซีทางช่อง เอา
มันจะค่อยหลุด เลขม้วนนี่ไล่ขึ้นหลังไว้เบิดแล้ว
โอ้
มาแต่ปี 64 65 ก็มันก็อยู่ในเกณฑ์เก่าของมัน
ค่ะ
ถ้าหลุดแล้วเหรอ ซื้อได้เลย
เอา
บ่ต้องรอ
คำว่าพ่อทีนี่ พี่น้องบ่อึดบ่อยาก มีทุกอย่าง พ่อทีเลขเด็ด มีทุกอย่างทุกแนว ผู้ใดขัดของอันใด ขัดข้องแบบใด มาหาเพิ่นได้ อาหารการกินมีทุกรูปแบบเด้อค่ะพี่น้อง
เออ มันขายของมันก็มีหมด
เออ
มีฮอดอาหารสิงโต
เอา ขอบคุณ ขอบคุณค่ะพ่อทีที่ให้ ฮะ
เลขติดเลขวินนี่ 678
โอ้ย รถไกลอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว
678
แคปหน้าจอได้
โอเค
แต่พ่อเพิ่นจับให้แต่อัน 74 85
เออ
ถ้าพี่น้องได้เลขดีมากก็หามาใส่ 6 กับ 9 ได้เนาะพ่อเนาะ
เออ
แล้วเลขสี่ตัวนี่มานำกันได้เนาะ
ครับ
อันครึ่งงวดที่แล้วก็มานำกัน
ที่งวดที่แล้วมันมา 7 กับ 8 เนี่ย เอ้ย
7 กับ 9
7 กับ 9
เออ 7 กับ 9
79 เนี่ย
อ๋อ เอา
นั่นล่ะ
ว่าไป
เฮาอย่าเสียแต่ว่าเสียตัวอื่นมาใส่นะ ห้างเทียนไปนำกันนะ
อ๋อ
คันสมมุติว่ามัก
ถ้าระวัง 4 กับ 5 นี่บ่มา
มัก 67
เออ
เออ มัก 67 มัก 68 มัก 69 ก็คือเอานะ
โอ้
เฮาก็จับ
ภายในสี่ตัวนี้มาแน่นอน
อืม
เอาฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอาวะ
บ่พลาด งวดซ้ำนี่บ่หนี
อ่านแล้วพ่อเพิ่น
อยู่ในคลิป
พ่อเพิ่นบอกรายละเอียดคักแล้ว
ติ เอากะซั่นก็ขอบคุณ ขอบคุณเพิ่นตัวเฮา ที่เพิ่นให้แนวทางเอฟซีทางช่องหรือว่าให้แม่ครัวกับพ่อเพชรเนาะค่ะ ไปฝาก
อย่าเสียหลาย เออ อย่า
เออ แม่น ก็จะเสียหลาย ฟังไว้เบิ่งก่อน
ฟังไว้ก่อนก็ได้ คันว่า แม่น เว้าไปไว้ว่าตะกี้ขี้คุย
เออ ครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ในสี่ตัวนี่ต้องมาแน่นอน
มาแน่นอน ถ้าบ่มีสี่ตัวนี่ ไม่ต้องซื้อ ให้เสียตังค์
ทุกอย่างก็มี
ทุกอย่าง
ทุกอาจารย์มีเขา
หน้าหลังกะยา เออ หน้าหลังกะยาต้องมีสี่ตัวนี่
ครับ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามักสมมุติว่า อาจารย์ท่านใดหรือว่าเลขคำนวณทุกอาจารย์
ค่ะ
ถ้ามีเลขสี่ตัวนี้ซื้อได้
เอามาติดสี่ตัวนี้ได้
เอามาติดสี่ตัวนี้ได้ครับ
โอเคค่ะ
ถือว่าส่วนมากมันจะเป็นหลักสิบ
ค่ะ
มันจะ
โอ้ ส่วนมากจะเป็นหลักสิบเลย
เออ ส่วนหลาย
ครับ
ไล่ย้อนหลังนี่ส่วนหลายจะ
เอา เฮาก็พาเอฟซีแนมๆ ไว้สักก่อนก็ได้
ครับ
เออ แนมๆ ไว้สักก่อน เพราะว่านี่มันเป็นคลิปแรกของแม่ครัวเนาะ
โอ้ อันนี้
มันบ่แม่น เอาล่างมาก่อนเลย คือเสีย งวด 89 กับเขาล่างมา
เออ
ล่าง 89 บน 44 44 มา
44 แม่น
ครับ
บัดงวดมื้อ
งวดนั้นบน 79 บ่เข้า เข้าแต่ 89 นะครับ
เข้าตาราง
งวดบางใดนั่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง ตรงไหน งวดนี้ก็มั่นใจว่ามันสิเข้าล่าง 8 งวด
โอ้ เข้าล่าง 8
เออ มั่นใจตัว 8 ที่เราไว้
พี่น้องเบิ่ง จะเบิ่งแต่ลายมือแม่ครัว เบิ่งลายมือกัน เบิ่งหลายๆ แต่เลขก็ตัวเดียวกันนะพี่น้อง
เออ
เลขตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน พอที่ให้ตัวเดียว บ่ให้
แม่น
ให้ตัวเดียว
บ่ให้หลาย
เลขเด็ด
บ่ให้หลาย
บ่ให้ตัวอื่น
ค่ะ
เออ ตัวนี้เลย พอที่เลขเด็ดแน่นอน
ก็บ่บัดคาย่ามเลขเข้าบัดสิว่า
เออ
อันหมายถึงว่ามาเขียนเอาใหม่
เออ
นั่นล่ะ
ตัวเดียวกันเนาะค่ะ
ครับ
ตัวเดียวกัน
เอา
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ค่ะ
เอามันมาเฮงๆ ปังๆ กัน
มันมาเฮงๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะมักชอบคลิปนี้ก็ได้กดแชร์กดติดตามแม่ครัวแหน่เด้อ
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อที่